สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC อันนี้เราได้ของฝากนะคะ ของฝากไปฝากแม่แลน ได้หน่อไม้พี่น้อง ลูกสาวหล่า ลูกสาวใหญ่ เดี๋ยวหน่อไม้ไปฝากแม่แลน ไปทางใด ได้ของฝากมาฝากจ้า หน่อไม้เด้อจ้า หน่อไม้หวานหวาน ฝนก็ตกพี่น้อง แดดออกฝนตก ฝนตกแดดออก ขี้ฟ้าก้อนเดียวก็ตกได้ฝนก็ได้ ถือกระตาหน่อไม้พี่น้อง ตาของฝากบ่มีแนวฝาก ถือมา ถือมา เออ เอาไปฝาก ฝากแม่พี่ปี ฝากแม่แล่น ถือดี ถือดี อย่าแกว่งกระตาเด้อ <laughs> หน่อไม้สิลอย <laughs> หนักเติบเด้อนั่นน่ะ โล 2 โลพุ้นน่ะ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว เอ้า งัวคือมาอยู่กลางเดิ่น ย่านงัวบ่ได้ล่ะ ผุนงัว <laughs> ตาหน่อย ต้องแม่นกะตาหน่อยเด้อกะตาใหญ่ สูงไว้ สูงไว้ ตาหอดบ่น้อกะตาหน่อไม้ <laughs> หักหมดละกะตา สูง สูง กะตาแม่ลินได้นี่ ตั้งแต่ดุนๆ เลย ใส่ดีอยู่ ไปแล้วพี่น้อง กะตา กะตา อย่าสูงสูงไว้ สูงสูงไว้ โอ้ เออ ใบเขา ใบเขาหากินอิหยังล่ะนั่น ไป สูง สูง ถือดี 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 ได้ของมาฝาก ได้ของมาฝากแม่แลนเอ้ย น้องเพิ่นสิมานำ น้องมาถามข่าวพี่อุ้มได้หยังมา เออ ให้น้องถามก่อน ให้น้องถามก่อน น้องอยากถามอยู่พุ่น เฮ้ย โอ๊ย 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 อยากถามข่าว อยากถามข่าวพี่อุ้ม พี่อุ้มได้หยังมาว่ะ โอ้ย ได้หน่อไม้มาฝากแม่แลน บ่มีแนวฝาก อหย่าง เจ้าของเพิ่นเอาบ่ล่ะ จังฟ้าวย่าง ว่างแล้วก็ย่างหนีเลย บ่มีแนวฝาก บ่มีแนวฝาก ได้หน่อไม้มาฝาก อ่ะพี่ มาพี่ มา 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 ไปแล้ว ไปแล้ว สิไปไล่ สิไปไล่หมาเขานั่น มา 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 เก็บกระตาแล้ว เก็บกระตา
จ้า เก็บ
เก็บ เก็บ เก็บกระตา เก็บกระตามา
มา มาพี่ มา มา
มาพี่ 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 มา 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 ไปยังนั่น มา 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 เข้าไปยังนั่น โอ้ย เบิ่งไปเคลียร์ดินเขาล่ะ ก้นหลุมแล้ว ก้นหลุมแล้วเด้อ เอาแล้ว ไปแล้วสิไป ไปทั่วแล้ว เอา เอา เออ อ่ะเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ตังไปแล้ว ไปต่อสู้กับหมาเขาอีก เอา มา มา สิไปต่อสู้เขาอีก เฮ้ย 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 มาเห่าติข่อยหนวกหู <laughs> เออเออเออ ใส่ตัวไหนเฮา อุ้มสิจัดการ <laughs> นักเลงแฮงนักเลงแฮงมาเฮียนเขากับนักเลง เบิงเบิงเบิงเออ มาเลยมาเลยผู้ใดสิมา ผู้ใดสิมา เออ <laughs> นักเลงมาเฮียนเขากับนักเลงเออตังไปแล้วตังไปแล้วตังไปแล้ว ตังไปแล้วตังไปแล้วตังไปแล้ว นั่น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  เออ จะไปต่อสู้กับอันลูกน้องเขาอีก
รุ่นเขาหลายได้ทั้งนี้
เออวัยรุ่น
บ่มันไปอยู่ ยัง
น้อยๆน้อยๆก็ไปหาหูอันไปสีต้นไม้คือกัน อาบน้ำแล้วก็สีต้นไม้แล้วพุ่นสาวใบเขา <laughs> ไปหาพี่ปีแล้วแล้วแล้วหาพี่ปีแล้ว หาพี่ปีไปหาพี่ปี ไปยังเพื่อน โอ้ย
คือจังคนงามกูโต แม่นบ่
ผู้ใดคนงามกว่าเก่าพี่แล่นนะ โอ้งามกว่าเก่า
เราว่าอื่นเราสิโอนให้เราบ่เอาดอกไว้เราเอาอันนี้ไว้ใส่ ทางอื่นก่อนเอา
อืม
จะไปกินบัตรธิดาได้น่ะ
นั่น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 น้อยน้อยน้อยบักสีดาเขาน้อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ถุงยางนั่นน่ะถุงยาง
น้อยไปลักบักสีดาเขาแล้วนั่น กินเป็นตีเบิ้งเบิ้งเสียวให้จักหน่วยทุกละตัวนี่ เอ้า เอานี่บักสีดากินเป็นบ่ เอ้ยยังล่ะ นักเลงนักเลงเจอนักเลง ใส่ละกะตาเฮา บัดยามไปสิลืมกะตาได้เนี่ย <laughs> กะตาหน่อไม้ โอ้ทั้งผุนใส่ชุดสิหาเลาะแล้วทั้งผุน อย่าเฮากันอย่าเฮากัน โอ้เบิ่งเจ้าเจ้าได้กินแล้วจะไปลักบักสีดาเขาอีกละ
เก็บน้ำเงิน
<laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อตัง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  ไอ้ลักบักสีดาอีกแล้ว หูมองกินแล้วเท่านี้เอา เด็กหน่อยลักบักสีดาละเด้อ ไปไป
ไปเด้อไปเดิน กลับก่อนครับ ไปสิ
สาวใบเขาแต่งตัวสาวเซ็กซี่แท้ โอ้มาเซ็กซี่แท้ ไปถั่วไปน้ำนองแล้ว
เห็นมา
โอ้ยขั้นแท้นอ
นี่เดี๋ยวมาช่วยนี่เลย หมุนไปหมุนมา
เอามาแต่แลนมาหาพี่มาเป็น
ตะเลิดพี่ออกไปฝุ่นโง่ขึ้นมา ดำต้นกล้วยนี่เนาะ
ไปแล้วไปยังพุ่นน่ะมาพี่
ไปเต้นได้ก็ไป ไปเต้นได้ก็ไป
ไปมองไม่ทางเหรอ
มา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 อุ้ม
ทุเรียนนะต้นบักทุเรียนนะ ปัดเด้อต้นบักทุเรียน
ไปแล้วเข้าป่าแล้ว ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ